เดี๋ยวให้น้อง เอากล้องมาหาน้องแม่ กล้องหาน้อง สวัสดีครับน้าเบิร์ดวันนี้น้องพีก็จะมารีวิวของเล่นสุดใหม่ นี่ครับ ของเล่นของพี่ของน้องพีเองนะ ของน้องพีเองนะครับ
<laughs> มันคืออะไรเนาะ
ขอบคุณนะเบิร์ดมากเลยนะคร
ขอบคุณครัับไหนให้น้องถือให้น้องเล่นดูสิ
บ โอ๊ย
น้องจะเล่นเป็นไหม
อ่ะเล่นหมุนได้ด้วยนะ
มันเป็นหนังยางให้เด็กกัดนิ่มๆดีไหม
มันหมุนได้ด้วยนะ กัด กัดกัด
ที่เป็นดอกไม้นิ่มๆดีไหม
เดี๋ยวพี่ลอง
ให้น้องจับถือเอง
โอ้แข็งบล็อกเลยแม่
เหรอ อ๋อปล่อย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 
อ่ะปะปะ
ให้น้องจับเองให้น้องจับเอง
น้องจับเอง
อืม อืม
อันนี้ของเล่นพี่พีทแกะให้นะครับ
พี่พีชเป็นคนเปิดนะ
ส่วนของพี่พีทจะเป็นชุดกัจจิก็เดินทางอยู่
กำลังเดินทาง
พี่ว่า